เพราะทุกเวลาที่เขาออกหากินนอกพื้นที่ป่า มันคือปัญหาของประชาชนในพื้นที่ นี่คือภาพช้างเพียงหนึ่งโขลงที่เข้าและออกพื้นที่ป่า โดยผ่านคูกั้นช้างในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนครับ ก็กลายเป็นวิถีชีวิตของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่อย่างมากมาย พื้นที่ของประชาชนในพื้นที่เสียหายเป็นจุดๆเป็นวงกว้าง เป็นปัญหาที่แก้ไม่จบเลยจริงๆครับ เราอาจจะแก้ไม่ถูกทางมากนัก เพราะว่าข้อจำกัดที่วางอยู่มีเยอะมากครับ ถามว่าเมื่อไหร่ล่ะจะแก้แล้วก็จบได้ มันจะมีวันนั้นไหมล่ะครับ คำตอบเนี่ยไม่มีใครทราบแน่นอนครับเราในฐานะประชาชนพยายามหาทางช่วยแก้ไขเท่าที่เราทำได้เท่านั้นนะครับ เราพยายามสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้สะดวกมากขึ้น และก็รวดเร็วได้มากขึ้นเท่านั้น บอกทุกคนอยู่เสมอครับว่าปัญหาที่กระทบกับประชาชนมันจะลดลงได้ เราทำได้แค่นั้นจริงๆครับเจ้าหน้าที่จำนวนน้อยนิดกับภารกิจที่ต้องเสี่ยงกับชีวิตอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆขำๆทำเพื่อความสนุก แต่มันคือภารกิจหลักที่ทำเพื่อประชาชน กลางคืนคนอื่นเขานอนกัน แต่พี่ๆและเจ้าหน้าที่จิตอาสาเหล่านี้เดินกันทั้งคืน แทบจะหาเวลาพักไม่เจอเลยครับ เพราะว่าถ้าช้างออกมาจุดไหน สิ่งที่ทำได้ก็คือผลักดันและก็บล็อกช้างให้เส้นทางเดินแคบลง ถ้าเขากลับเข้าคูกั้นช้างเมื่อไหร่ พวกพี่เขาก็จะได้พักครับหลังจากนั้นช้างก็จะวนเวียนออกมาอีกครั้งทางคูกั้นช้างนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่เขารู้ ช้างเขาก็รู้ และช้างเขาก็รู้ว่าไม่มีอะไรหยุดความหิวเขาได้ เขาก็ลุยออกมาได้กินอิ่มแล้วเขาก็กลับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ที่ทำทุกอย่างเพื่อสัตว์ป่าและประชาชน